Carotmas Mars เจ็ดสิบห้า Pro นี่ก็น่าจะเป็นคีย์บอร์ด budget อีกหนึ่งตัวจากทางแบรนด์ Carotmas นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เขาเคยทำตัว Mercury หกสิบแปด ที่ทุกคนก็น่าจะเคยแบบจับผ่านมือผ่านไม้มาแหละ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่าย ราคามันแบบพันต้นๆ ได้สเปคแบบคือเกินราคาเรียกง่ายๆว่ามันเกินราคาเลยนั่นเอง Mercury หกสิบแปด ผมก็เคยรีวิวไปแล้วแหละในช่องก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Carotmas Mars เจ็ดสิบห้า Pro ที่เป็นตัวอัปเกรดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่สเปค gen ใหม่เข้าไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรีวิวตัวนี้กันครับ ตอนนี้ช่องผมมีระบบ Membership แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนผมแล้วอยากได้spoil คลิปใหม่ก่อนใครเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาในระบบ Membership ของผมได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้น ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ หรือจะสนับสนุนผมง่ายๆก็แค่กดถูกใจกดติดตามแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องของตัวนี้กันเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่า Carotmas IROK IYX เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลูกกันนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็คล้ายกันเลย ก็มีพวกฝาครอบกันฝุ่น ตัวคีย์บอร์ด สายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A to Type C Keycap and Switch Puller สวิตช์สำรอง สาม ตัว แล้วก็ใบคู่มือการใช้งานครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ผมก็ได้มาจากทาง Big Penguin นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Big Penguin แล้วก็ทางแบรนด์ด้วยนะครับ ที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Layout ของตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ Layout ของ Mars เจ็ดสิบห้า Pro ตัวนี้เขาก็จะเป็นไซส์ขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นขนาดเดียวกับตัว เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max เลยนะครับ ตัวนี้ที่เป็นรุ่นพี่ของเขา ตัวนี้จะเป็นเคสอลูนะครับ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันก็สามารถไปย้อนดูในช่องกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวเลยสำหรับไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เล็กเท่ากับพวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมี F row อะไรขึ้นมาอย่างนี้ คือถ้าใครใช้แบบ F row บ่อยๆอะไรเงี้ยไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะโอเคกว่า เพราะแบบกด เอฟ หนึ่ง เอฟ ห้า อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบได้ใช้บ่อยๆนะครับ หรือใครอยากได้แบบประหยัดพื้นที่นิดนึงอ่ะก็ตัวนี้ก็โอเคนะครับ IROK เอ็น ดี หกสิบแปด Pro ก็เดี๋ยวรีวิวตามมานะครับเร็วๆนี้แหละ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครใช้พวก F row อะไรบ่อยๆ อย่างนี้ฟังก์ชัน พวกอะไรพวกเนี้ยเยอะๆก็เอาพวกไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่านะครับสำหรับสเปคตัวนี้เดี๋ยวผมมาเทียบกับเอ่อ เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ให้ดูนะครับ อันนี้คือ เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max นะครับสำหรับสเปคอ่ะสองตัวเนี้ยเขาจะเหมือนกันเลยนะครับ คือเรียกง่ายๆว่ามา เจ็ดสิบห้า Pro เนี่ยมันคือ เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ที่เป็นเคสพลาสติก แล้วก็ตัวงานประกอบเนี่ยตัวมา เจ็ดสิบห้า Pro จะไม่ดีเท่า เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max นะครับ แต่ก็แลกมากับราคาที่ถูกลงเกือบครึ่ง คือมันได้สเปคเดียวกันแต่ว่าแค่งานประกอบมันไม่ได้สู้ แล้วก็สวิตช์ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ สวิตช์ตัวนี้มา เจ็ดสิบห้า จะเป็นตัวเก่าอยู่คือ OKT Starlight ส่วน เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max เขาจะเป็น OKT Transparent นะครับ แต่ว่าการใช้งานไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวผมไปพูดใน part ต่อไปแล้วกันเรื่อง part สวิตช์อย่างที่บอกนะครับ สเปคเขาเหมือนกันเลย Actuation Point Rapid Trigger ปรับได้ต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร Polling Rate ก็ที่ แปด เค Scan Rate per key ก็จะอยู่ที่ สอง แสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็แบบ Full Board จะได้มาที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวเนี้ยเขาจะได้เป็น Spark Link PlayJoy สี่แปดศูนย์ นะครับ เหมือนกับ Polar เจ็ดสิบห้า ตัวนี้เลยที่ได้เป็น สี่แปดศูนย์ เหมือนกันนะครับ และเขาก็จะมีพวกอัลกอริทึม G Turbo พวกอะไรพวกเนี้ยที่มาช่วยเรื่องแบบความร้อนตอนเราเปิดไฟ อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งสมัยเนี้ยเราไม่ต้องมายมากนะครับว่าจะเปิดไฟ อาร์ จี บี แล้วมันมีอาการหลอน ตอนนี้ก็ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี หมดเลย เปิดเต็มทุกตัวนะครับ ก็ไม่ได้เจออาการหลอนนะครับ Latency ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisec นะครับ โอเค มาเรามาต่อกันเรื่องสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ที่อยู่ใน Mars เจ็ดสิบห้า Pro เนี่ยที่ผมบอกไปมันจะได้เป็น โอ เค ที Starlight นะครับ ก็จะเป็นสีขาวที่อยู่ในตัวเอ่อ เอ็ม จี หกสิบแปด Plus ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้าเหมือนกัน หรือใน เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Pro ตัวก่อนนะครับ ซึ่งสวิตช์ถ้าไปเทียบกับ เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ที่ได้เป็น โอ เค ที Transparent เนี่ย เรื่องเรื่อง feel การพิมพ์เรื่องเสียงไม่ค่อยต่างกันนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ โอ เค ที Transparent เขาจะเป็นสวิตช์แบบใสนะครับ คือมันใสทั้งตัว ถ้าเราเปิดไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างเงี้ย มันจะสว่างตาแตกเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่า Mars เจ็ดสิบห้า Pro เนี่ยไฟมันสว่างไหม มันก็สว่างอยู่นะครับ มันก็สว่างในระดับหนึ่งเลยแหละ คือมาบวกกับ Keycap ที่เป็นตัว Pro เนี่ย Keycap มันจะได้แบบ พี ซี ก็คือมันใสแล้วมันสว่างแบบสว่างตาแตกเหมือนเดิมอะครับ
แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี อันนี้เพิ่มนิดนึงคือหลังจากที่ผมบ่นไปในหลายๆคลิปของซีรีส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ IROK IYX Carotmas เนี่ย ในที่สุดเขาก็ใส่มานะครับ แต่ว่าปรับไม่ได้ <laughs> มันจะเป็นไฟไฟแบบเนี่ย backlight เหมือนกับคีย์บอร์ดนะ ถ้าเราปรับคีย์บอร์ดไปโหมดไหนมันก็จะตามเราไปอย่างนั้นนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม มันจะตามมันจะตามโหมด backlight ของเรา เห็นปะอ่า อย่างน้อยเขาก็ใส่มา ดีกว่าไม่ใส่มาเลยนะ
แล้วก็รุ่นนี้ Mars เจ็ดสิบห้า Pro เขาจะมีขายอยู่ สอง รุ่นย่อยนะครับ เขาก็จะมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Pro และสีเขาก็จะมีให้เลือก สอง สีครับ คือสีดำแล้วก็สีขาว ซึ่งตัวธรรมดากับตัว Pro มันจะต่างกันตรงที่ Keycap ครับ ตัว Pro เนี่ยจะได้ Keycap เป็นแบบ พี ซี โปร่งแสงแบบนี้นะครับ เหมือนที่อยู่ใน เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม จี หกสิบแปด Plus คือไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาฮิตอะไรกันที่ Keycap มันต้องเป็นแบบใสแบบเนี้ยแล้วยิ่งพอมาบวกกับไฟ อาร์ จี บี อ่ะมันโคตรแสบตาเลยบางคนที่ไม่ได้ชอบไฟ อาร์ จี บี ก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแสงมันแสบตามันแยงตาจริงๆตัวนี้ ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะได้เป็นแบบ เอ บี เอส เป็นพลาสติก แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแบบ side print นะครับ ตรงเนี้ยที่มันเป็น เอ บี เอส เนี่ยใช้งานไประยะยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการแบบขึ้นเงาหรือลอกได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เพจของตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์นี้ก็ยังไม่เคยทำตัวเอ่อเพจแบบ เอฟ อาร์ โฟร์ นะครับ คือผมก็รออยู่ เอฟ อาร์ โฟร์ เมื่อไหร่จะใส่มา ถ้าใส่มาก็น่าจะดีมากๆนะครับ เสียงมันก็จะได้ดีกว่านี้ เพจตัวนี้ก็ยังเป็นแบบอลูมิเนียมอยู่นะครับ ก็ถ้าถ้าทำถ้าถามว่าเทียบกับราคาเนี่ยรับได้ไหมก็ก็รับได้นะครับ แต่ว่า เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า เนี่ยตัวต่อไปขอนะ เอฟ อาร์ โฟร์ แล้วก็โครงสร้างของเขาเขาบอกไว้ว่ามันจะเป็นแบบ e-sport gadget ก็คือ gadget mount นั่นแหละ แล้วก็งานประกอบเนี่ยผมพยายามจะแงะแล้ว ผมไม่แงะ คือมันเหมือนตัว M c h o เจ็ดเจ็ดสิบห้า ที่มันแบบเป็นการประกอบแบบประกบลงไปอ่ะ แล้วคือต้องมานั่งแงะตามขอบตามมุมอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแกะยาก ผมก็เลยไม่ได้แกะมาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ การ mod ของเขาเนี่ยเขาก็จะ mod มาให้ถึง ห้า ชั้นนะครับ แล้วก็เสียงการกดลงไปเนี่ย มันก็จะมีความแบบความแน่นความ solid อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าชั้นด้านล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นโฟมแบบที่เขาเคยใส่มา โฟมก็คุณภาพยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ คือถ้าใครอยาก mod ให้มันเสียงดีกว่านี้ก็เอาไป mod กันได้นะครับ แต่ตอนแกะก็อาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฟัง sound test กัน
ปัญหาหนึ่งที่เจอในตัว Mars เจ็ดสิบห้า อันนี้ Stabilizer ที่เจอปัญหาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวอื่นจะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า ฟังเสียงนะ แค่ backspace เลย ที่เสียงมันจะแบบ มัน rattle อย่างเงี้ย ดูดิ แต่อันอื่นไม่เป็นนะ Enter ไม่เป็น Space Bar ไม่เป็น Shift ซ้ายไม่เป็น เอ็ม จี เจ็ดห้า ไม่เป็น เอ็ม จี หกแปด ไม่เป็น เอ็น ดี หกแปด ไม่เป็น Polar เจ็ดสิบห้า ไม่เป็น ไอ้นี่เป็น
สำหรับงานประกอบงานประกอบตัวเนี้ยถ้าถามว่าเทียบกับราคามันโอเคไหมผมมองว่าพวกวัสดุงานประกอบเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะครับแค่มันจะมีตามมุมตามเหลี่ยมอะไรพวกเนี้ยเหมือนเขายังเก็บงานมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะมีความคมความอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหมมันจะประมาณนั้นแต่ถือว่าโดยรวมทำมาได้โอเคนะครับโอ้แล้วก็เขามีขาปรับระดับมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมนี่เขามีขาปรับระดับมาให้แบบนี้เลยซึ่งถ้าเป็นตัว เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเขาไม่มีขาปรับระดับนะครับเพราะเขาเป็นเคสอลูมิเนียมแล้วก็การเชื่อมต่อของตัวนี้เขาเป็นแบบเสียบสายเท่านั้นนะครับแต่เห็นอะไรไหมเห็นตรงนี้ไหมผมว่ามีสิทธิ์ที่มันจะมีไร้สายออกมาแล้วดูนี่ที่เก็บ receiver สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เขาอยู่ตรงนี้ผมว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ที่ตัวเนี้ยมันจะมีเวอร์ชั่นไร้สายออกมาขายนะครับเพราะว่าคือเขาหายไปจากไร้สายนานมากอะออกมาล่าสุดก็จะมีสองตัวมั้งคือ IROK เอ็ม จี หกสิบแปด Max แล้วก็ เมอร์ หกสิบแปด Pro Wireless ที่เคยออกออกมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เงียบหายไปเลยก็รออยู่นะครับถ้าทำออกมาก็น่าจะถูกใจสายแบบใช้ Wireless เก็บสายเนียนๆเลย ตัวนี้เขาก็เป็นแบบ Web-based Software เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไป walk through ตัว Web-based Software สักนิดหนึ่งนะครับ โอเค นี่ก็คือ Web-based ของ Carotmas นะครับ หลายๆ คนก็น่าจะใช้กันเป็นแล้ว เดี๋ยวผมไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามา setting แบบที่ผมใช้แล้วกันสำหรับหน้าแรกก็จะเป็นหน้า Magnetic ที่เอาไว้ปรับค่าการกดต่างๆนะครับสำหรับ setting ที่ผมจะใช้ผมจะเลือกปุ่มนี้เลยครับ W A S D อะไรพวกนี้มี Shift มี Control และสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคือกดเปิด Rapid Trigger ครับ แล้วก็ดันให้ต่ำสุดทุกค่าเลยทั้ง Actuation Point Rapid Trigger แล้วก็ Dead Zone แล้วก็กด Save ทีนี้ผมจะติ๊ก All Key แล้วก็จะติ๊ก All Key ออกปุ๊บ แล้วผมก็จะไปเซตแยกตรงปุ่ม Shift ผมก็จะเลือกปุ่ม Shift แล้วก็ดัน Rapid Up ขึ้นมาสักประมาณ ศูนย์จุดห้า เพื่อกันปุ่มมันปล่อยเองนะครับ ค่านี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ sensitive เลยแหละ บางคนเอาไปใช้เนี่ยแค่วางนิ้วมันก็ติดแล้วอาจจะไม่ชินนะครับ อันนี้ก็หาค่าที่ตัวเองถนัดให้เจอนะครับ แล้วก็อ่าผมลืมบอกถ้าเข้ามาตอนแรกเนี่ยอย่าลืมไป calibrate คีย์บอร์ดกันนะครับ ก็จะอยู่ขวาบนตรงนี้เลย ก็ไป calibrate กันนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ ถัดมาหน้า light ก็จะเอาไว้ปรับไฟ อาร์ จี บี ของเรานะครับ โหมดไฟเนี่ยเขามีให้เล่นเยอะมากๆนะครับ โหมดเขาก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลย สามารถเซตทิศทางของไฟได้ ความสว่างของไฟได้นะครับ ตรงนี้ต่อมา Action ครับ ตรงนี้ทุกคนน่าจะได้ใช้เยอะครับ เพราะเอาไว้ remap ปุ่ม หรือจะใช้ฟังก์ชันยอดฮิตอย่าง SOCD SnapTap นั่นเองนะครับ ผมจะเซต SnapTap ให้ดูก่อนแล้วกัน ผมก็จะกดปุ่ม D อ่ะทีเนี้ยเขาจะขึ้นหน้าเมนูอย่างนี้มานะครับ ใครจะใช้อะไรก็สามารถไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับ โอ้เขามี Priority Trigger กับ Release Trigger เข้ามาด้วยนะครับ หรือ Multi Press Trigger เขาก็มีนะครับอันนี้ถือว่าอัปเดตมาเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนแรกเขามีแค่ หก ฟังก์ชันเอง สำหรับฟังก์ชันที่ใช้กันบ่อยเนี่ยจะเป็น เค เอ็ม อี หรือ SOCD นั่นเองครับ อันนี้คือชื่อเดียวกันนะครับ เค เอ็ม อี กับ SOCD การทำงานเหมือนกัน ผมก็จะกดเข้ามาแล้วก็เลือกปุ่มคู่กันเป็นปุ่ม A สำหรับ Priority ที่ผมชอบใช้เนี่ย ผมจะชอบใช้แบบ Neutral นะครับ ก็จะกดเป็น Neutral ไป แล้วก็กด Save โอเค แค่นี้ SnapTap ก็มาอยู่ในคีย์บอร์ดของผมแล้วปุ่ม A กับปุ่ม D ครับ ถัดมา Basic ครับ Basic นี้เอาไว้เซตพวก Polling Rate แล้วก็ Sleep Mode นะครับ แล้วก็ Profile Profile ตัวนี้เราสามารถสร้าง Profile Export Profile Import Profile ของเราได้นะครับ ถ้าเพื่อนเราใช้คีย์บอร์ดตัวเดียวกันอยู่ แล้วก็ Export Profile ไปให้เพื่อนใช้ได้นะครับ หรือเราอยากใช้ของเพื่อนเนี่ยก็ขอเพื่อนให้ Export มาแล้วก็ Import ของเพื่อนมาใช้ได้นะครับสำหรับวิธีเช็คเอ่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ไปที่ขวาบนนะ แล้วก็กดไปที่เฟิร์มแวร์ ถ้าเขามีเฟิร์มแวร์อัปเดตเขาก็จะบอกกันอยู่ตรงนี้นะครับ หรือใครอยากอ่านคู่มือก็มาตรงซ้ายล่าง สามารถกด online manual ได้ หรือจะ test คีย์บอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค Web-based Software ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็การใช้งานการเล่นเกมของตัวนี้ผมก็เอาไปเล่นเกมมา ผมก็ปรับซิ่งสุดทุกค่าเลยนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้มันเหมือน เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ที่ราคาถูกลงครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเคสพลาสติกแค่นั้นเลย คือการใช้งานผมเอามาสลับเล่นสลับกันเนี่ย มันไม่รู้สึกถึงความแตกต่างกันเลยนะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็น อะไรที่ดีมากๆ คือในราคา สองพัน ต้นๆเนี่ยกดโค้ดก็ในแอปส้มก็อาจจะอยู่ได้ประมาณแบบพันปลายๆอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่ามันคุ้มมากๆนะครับ หรือถ้าไปเทียบกับตัว วี จี เอ็น Neon เจ็ดสิบห้า HE Plus เนี่ย ตัวนั้นอ่ะ Performance อ่ะจะดีกว่าตัวนี้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่มีประกันไทยนะครับ ถ้าอยากได้ประกันไทยก็มาตัวนี้แล้วกัน ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูราคาของตัวนี้กันดีกว่า ราคาของ Carotmas Mars เจ็ดสิบห้า จะเริ่มต้นที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยสำหรับตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวโปรจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลด แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ เก็บโค้ดตามโปรโมชั่น หรือจะรอเก็บโค้ดตามแคมเปญตามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ร้าน Big Penguin เนี่ยเขาก็มีโค้ดส่วนลดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ไปแวะชมกันได้ หรือกดสั่งซื้อที่ Shopping Tag ตรงนี้ก็จะได้ส่วนลดเข้าไปอีกนะครับ ก็กดเข้าไปตามกันได้นะครับ พิกัด ตรงนี้เลย ก็สรุปนะครับ ตัวเนี้ยผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วแหละ เพราะว่ามันคือ เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max ที่ถูก downgrade ลงมา แต่ไม่ได้ downgrade ในเรื่อง Performance ครับ downgrade ในเรื่องวัสดุงานประกอบอะไรนิดๆหน่อยๆ ที่ราคาแบบลงมาได้เกือบครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ Performance เนี่ยยังคงความ High Performance เป็น Gen ใหม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะยังไม่เคยเห็นผมเปิดกล้องกันใช่ไหม แต่ถ้าใครดูไลฟ์สดอยู่อ่ะผมก็จะเปิดกล้องอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ทีนี้ผมลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้าง ลองมาเปิดกล้อง เปิดอะไรพูดดูบ้าง เพราะขี้เกียจไปถ่าย insert นะครับ ไม่ใช่อะไร โอเค ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ เดี๋ยวผมจะเอาไปปรับปรุงในอนาคตนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไปด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บาย